สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การรับประทานอาหาร สื่อดิจิทัลเรื่อง มื้ออร่อยของน้องต้นกล้า ตอนที่สอง เรื่อง การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม เรามาฟังข้อตกลงกันก่อนนะคะเด็กๆ ข้อตกลงในการรับชม หนึ่ง เด็กๆควรนั่งตัวตรงอยู่กับที่ สอง เด็กๆไม่พูดคุยเสียงดังขณะรับชมวิดีโอนะคะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายต้นกล้าครับ เพื่อนๆพร้อมที่จะรับชมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ได้เวลารับประทานอาหารแล้วค่ะเด็กๆ ต้นกล้าและเพื่อนๆเดินต่อแถวไปที่โรงอาหารเพื่อรอให้คุณครูตักอาหารกลางวันให้ และน้องต้นกล้านั่งรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนอย่างเอร็ดอร่อย แต่น้องต้นกล้าใช้ช้อนเขี่ยผักออกจากกล่องข้าว ทำให้น้องต้นกล้าเลือกรับประทานอาหารที่มีแต่เนื้อสัตว์และดื่มแต่น้ำอัดลม หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ น้องต้นกล้ารู้สึกปวดท้อง คุณครูจึงรีบพาน้องต้นกล้าไปนอนที่ห้องพยาบาล คุณครูที่อยู่ห้องพยาบาลเดินมาบอกกับน้องต้นกล้าว่า น้องต้นกล้ามีอาการปวดท้องขั้นรุนแรง เพราะเกิดจากการไม่กินผัก และเกิดจากการกินน้ำอัดลมที่มีแก๊สเยอะเกินไป ทำให้กัดกระเพาะ จึงเป็นที่มาที่น้องต้นกล้าปวดท้องแบบนี้ค่ะ วันต่อมาน้องต้นกล้าไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร น้องต้นกล้าจึงเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่เขี่ยผักออกจากกล่องข้าว และเลือกดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆออกมาทำกิจกรรมประกอบอาหาร แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม คุณครูจะแนะนำชื่อกิจกรรม วัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำกิจกรรม และคุณครูก็จะสาธิตวิธีการทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่าง เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
คำพิจารณาอาหารนักเรียน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ชาวนาเหนื่อยยาก ลำบากหนักหนา สงสารบรรดา คนยากคนจน ในโลกนี้ยังมีคนที่จนยาก แสนลำบาก อัตคัดและขัดสน อย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตน สงสารคนจนที่ไม่มีกิน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแม่ครัว ที่ท่านกรุณา เมตตานำอาหารมาให้ ข้าพเจ้าซาบซึ้งน้ำใจ ต่อแต่นี้ไปจะทำความดีตอบแทน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เราได้ประกอบอาหารร่วมกัน เด็กๆ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ ต่อไปคุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆอยู่สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะเกิดอะไรขึ้นคะ ข้อที่สอง ถ้าเรารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์จะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆตอบคำถามและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกับน้องต้นกล้าได้ดีเยี่ยมกันทุกคนเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย และในวันนี้เวลาทำกิจกรรมร่วมกับน้องต้นกล้าได้หมดลงแล้ว แล้วเรากลับมาเจอกับน้องต้นกล้าใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ